แม่ม่อนแม่ม่อน
แม่ประธาน ป้าที่แก่แล้วเนาะบ่ได้เสียเรีย
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดถ้าเปิดพร้อมกัน
เปิดพร้อมกันอ่ะยายมายายมาไปเก็บไปเปิด
เปิดพร้อมกัน แก้มแก้มอุ้มแม่มันด้วย
ให้จับ
อุ้มแม่มันเนี่ยแม่บ่แม่มาจับ
เอาลูกพี่เอาจับจับ
ให้ขั้วละหนึ่งคน
อ่ะอันปันจับ เออหนึ่งเด้อ
เออ
เออเอาเอาอันปันจับขั้วละหนึ่งคนขั้วนี่คือจับเบิดทุกคน
อ๋อพอแล้ว
เออบ่เข้าใจเว้ย
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
สองคนแล้วยายไหมกับใบมอนแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
สามแล้ว
พอแล้ว
คือแต่มันเป็นเปล่าๆนี่ล่ะ
อายายเขียนก็ได้จับ
กบไป
เจ้าภาพไหม
ยังโตที่โบยังยังอัน
ไปไป
ว่ามันสิโดดที่มือตับเลยดิ
มันโมเมนใบแดงใบดำนี่ไอ้ายหมดไป
น่ากลัว รถไปกบไปเอ้ยหมด
ได้สาวแล้ว
นี่มาแม่
บ่ถือ
อีมี่อีมี่ควาแล้วมึงควาอะไรคิดว่า
หมดไปให้คิมให้คิมจับนะแม่
เหลือคิมเหลือคิม
เดือนเดือนเดียวหน่อยดิเดือนเดียวหน่อย
พวกนี้ได้เหมือนทุกคน
หมดไป
มา เอาเปิด
เปิดนะคะ
เปิด
เอาว่าเสียได้เลย
หนึ่งสองสาม
เอา
เย้
ใบเป้าบ่มีหยังแหม่
ได้ทั้งสองว่ะ
ปันก็ได้แม่ก็ได้
ได้ไหมก็ได้
ไม่ได้หยังแหม่แม่บ่ได้อีหยัง
ที่สามไป
เย้
อีใบได้หยังน่ะ
เย้ไม่ได้
พี่ไหมก็ได้อันปันก็ได้
เย้
แม่ก็ได้
มาดูว่า
ยกก้อนบ่ได้หยังเลยแหม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะตาจะถ่ายรูปก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
อันปัดขอบคุณค่ะเร็วอี
ตกไปหาอี
อ่ะยืนยืนยืนข้างตายืนข้างตายืนข้างตา
ตัวละตัวตา